กันละกันละกัน
ฟาร์มเว้ยฟาร์มเว้ย
เอ้ยใครพูด
พี่บังครับพี่บัง
โอเคพี่โอเค
ผมมีเรื่องจะบอกเรื่องหนึง
พี่มีใครมีเงินแดงขายป่ะ
คือเมื่อตอนบ่ายอะพี่
เอาเอา
ประมาณห้าโมง
สามหมื่นสามหมื่น
กว่า ผมไปขับรถชนใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็ขอโทษ เขาก็บอกมาครับ แล้วอยู่ดีๆอะมันมีคนโพสต์ทวิตมาว่าวิชั่นแก๊งเอ็กชนไม่คิดจะขอโทษหรอครับ
แก๊งอะไร
ไม่ไม่รู้ครับพี่ แต่เป็น exclusive เทาที่ผมชนนะ แต่คนโพสต์ทวิตอะผมไม่รู้แก๊งอะไร
จำชื่อได้ไหมล่ะ
จำได้ครับมีอยู่มีอยู่เดี๋ยวผมส่งให้
มันแย่รูปูมึงอะดิ
ป๊าป๊าเนี่ย
อะไรเด้อจริงจังหน่อยได้ไหม
ป๊าป๊า
ตอนนี้ตอนนี้สล็อตเต็มยัง
ไม่เต็มค่ะไม่เต็มแต่ถ้าน้ำหมูปิ้งก็น่าจะเต็มปะ
หมูปิ้งต้องเข้าเลยไหม
น่าจะใช่แล้วพี่ตีฟอีกหนูไม่รู้ว่าพี่ดำเคลียร์สำหรับพี่ตีฟยังไงหรือว่าเราไปก่อน
เอาไอ ตีฟไอตีฟเอาออกไปเลย
โอเคงั้นน่าจะว่างสำหรับพี่ตีฟด้วยครับ
อ่าเอาเอาเอาหมูปิ้งเข้าได้เลยถ้าครูดาวเสร็จละ
ได้เลยป๊าป๊าเลยหนูทักหาทำอะไรเสร็จ
ไปไหน
เอาหมูปิ้ง
ครับผม
ก็ไปเอาหมูปิ้งเข้าไง
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อสองวันที่เราคุยกับพี่ดำแล้ว
โอเคโอเค
หมูปิ้ง
ไปแทนสล็อตไอตีฟเลย
ค่ะ
นั่นแหละครับพี่ ผมสงสัยแค่ว่าไอ้ exclusive อะผมขอโทษไปแล้วใช่ไหม เขาก็บอกครับ แล้วเขาก็ขับไป แล้วผมไปไปอู่ แล้วอยู่ดีก็โพสต์ทวิตผมก็เลยงงไง
น่าจะเห็นภาพไม่ตรงหรือเปล่า
แต่ผมขับไปอู่ไม่เจอใครเลยนะ
หมูปิ้งไปกับเดิมไหมไปไปเข้าแก๊ง
ไม่ไม่หนูหนูมองว่าด้วยความที่หนูเคยอยู่เสียไม่ได้มาใช่ไหมน้องๆมันยังเด็กกันอะพี่ให้เวลาน้องๆปรับตัวหน่อยได้ไหม
สองอาทิตย์แล้วนะ
หนูอยู่กับเด็กมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเชื่อหนูสิ
พี่บาง
ว่าไงกวิน
น้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยิงโค้ง
น้าสวัสดีครับ
เจ๊แบง
มาหาไอ้นี่ครับ
ไม่มีเหรียญไปนึงนะ
ผมมาหา มาหาคนชื่อนี่ครับ หาคนชื่อเทวินครับ เทวิน มีคนชื่อเทวินไหม
ครับ
ซื้อเหรียญนะคนขายพันห้าพี่ตอนเนี้ยถูกมาก ดูไว้มีเยอะพี่พี่
เออเออเดี๋ยวแป๊บนึงพี่คุยกับน้าก่อนน้ามาแลนด์แป๊บนึง
ครับได้ครับ
ว่าไงครับน้า
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ ออกไปแล้วครับ
แล้วอย่างนี้มึงก็แบบ เหลือคนเดียวเลยเด
เหลือไอ้ดำด้วยครับ
เหลือไอ้ดำด้วย มันเข้ามาบ้างป่าวะไอ้ดำอ่ะ
เข้าครับแต่ช่วงนี้ไม่ไม่ว่าง
อ๋อหนักเลยเหรอแก๊งอะ
อะไรนะ
ผมว่า
ตัวแสน
ก็
ทำไมวะ
มันก็ต้องควรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกแก๊งอะนะ
อืม เฮ้ยแต่จุดเริ่มต้นมึงดีนะ
ดีเหรอครับ
กูมองว่าเป็นเรื่องที่ดี
ใช่แต่พวกมันเปิดใจกันก็เป็นเรื่องที่ดี
ไม่หมายถึงว่าเป็นเป็นที่โจษจันได้ดี ตามจุดมุ่งหมายที่ไอ้ดำตั้งไว้
ได้ไม่ได้พูดกับน้องๆไหม
ฮะ
สอนหน่อยไหม
สอนเหรอ โอ้ย
แต่พวกมันก็ไปฟังกันหมดแล้วล่ะมันเคลียร์กันเมื่อกี้
อืม
ก็รอดู
ก็รอดูรอดูรอดู ไม่มีคำพูดอะไรมากมายหรอกใช่ป่ะเพราะว่าคนเราอะส่วนมากเขาจะฟังก็ต่อเมื่อเขาได้รับผลกระทบด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
อ่าถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบเขายังชีวิตอยู่สุขสบายเขาไม่มีใครฟังเราหรอก จริงไหม
ก็จริงของนาจริงเลยครับอันนี้จริงเลยไม่เถียง
อืม จริงโดยเฉพาะไอ้น้องบางกลุ่มอ่ะน้องบางกลุ่มอ่ะที่แม่งแบบ อยู่ด้วยกันมาตลอดอ่ะเตือนอะไรก็ไม่ฟังต้องปล่อยให้แม่งไปเจอเอง ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ไม่เคยฟังพอเจอเองเสร็จปุ๊บก็ไม่ทันแล้วเนาะไอ้พวกน้องบางกลุ่มอ่ะ
สีขาวนะ
ไอ้พวกแบบเอ้ยไม่ไอ้พวกแบบบางคนอ่ะบางคนอ่ะ บางคนอ่ะ มีไม่กี่คนหรอก
เน้นเลยเฉพาะกลุ่มนะครับนะใช่ไหมเฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่มเลย กรุ๊ปอ่ะเตือนเฮียอะไรไปก็ไม่เคยฟัง
ต้องเจอก่อน
พอเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรื่องแรกไม่ว่า
เป็ด
แต่แม่งทุกเรื่องเนี่ยจนขี้เกียจจะพูดแล้ว พูดแค่เนี้ย เนาะ
เฮ้ยพวกนี้ ชอบทำให้ให้ผู้ใหญ่ปวดหัว
เหี้ยจริง จริง เรื่องบางเรื่องอ่ะควรจะมองแล้วรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร
ไอ้พวกไอ้
พูดไปก็ไม่เคยฟัง
ไอ้กลุ่มไอ้กลุ่มนี้กี่คนครับนะกลุ่มใหญ่ไหม
คือมันจะมีไอ้คนที่ตัดสินใจได้ไม่กี่คนหรอกประมาณห้าคนถึงหกคน มันจะมีประมาณห้าคนถึงหกคนเนี่ยแหละ
กลุ่มเล็กๆไม่ใหญ่มาก
ใช่ใช่แต่ช่วงนี้ก็ดีก็ดีก็ดีพอเจอเสร็จปุ๊บก็เริ่มฟังแล้ว
ไอ้เด็กพวกนี้ เมื่อไหร่จะโต
เหี้ยจริง ใช่เมื่อไหร่จะโตโตแต่ตัวแดกแต่เบอร์เกอร์ถามไปแม่งก็จะให้กูแดกแต่ข้าวขาหมูเบอร์เกอร์
ผมว่าไอ้พวกนี้ชอบกินแบบฟาสต์ฟู้ด
จริง เดี๋ยวกูจะแฉวีรกรรมไอ้พวกเหี้ยนี่ให้เอาปะ
สักเรื่องหนึ่งครับนิดนึงนิดนึงอะ
อ่ะเรื่องแรกฟังก็ไม่ฟังเรื่องที่สองคือนัดแม่งไม่เคยเป็นนัด พอนัดปุ๊บเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ ทุกรอบ ช็อต ไม่เลื่อนชั่วโมงแม่งก็เลื่อนวันไปเลยไม่เคยมีคำว่าตรงเวลา ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเมื่อวานอะ เมื่อวานอะกูนอนไปประมาณตีห้ากูตื่นมาเก้าโมงกูทำนู่นทำนี่เสร็จปุ๊บใช่ป่ะกูก็ทำแบบปกติมากูทำนู่นทำนี่เสร็จปุ๊บก็อ่ะลงไปเสร็จปุ๊บอาบน้ำเตรียมตัวประชุม กำลังจะขับรถออกจากบ้าน มีสายนิรนามบอกว่า ออนไลน์นะครับ สักพักหนึ่งออนไลน์โอเคไม่มีปัญหากำลังจะรอออนไลน์ไอ้เฮีย เลื่อนดีกว่าครับ คิดว่าไง
ไม่มันเหตุการณ์แบบมันมีอะไรเข้ามาแทรกแซงอะนะ
จริง
ผมว่านะไอ้เรื่องพวกเนี้ยผมยังไม่มันเอ็กซิเดนได้ครับแต่ว่า
มันอุบิเหตุได้
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ทุกรอบ จริงไหม
ถูกครับ
ไม่ใช่ทุกรอบแต่นี่แม่งเป็นทุกรอบเลย ผมควรต้องด่า
รอบหน้าไม่มีแบบนี้แน่นอนครับ
และรอบหน้าเนี่ยเวลาจะนัดคุยจะนัดจองอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ จองทำเฮียอะไรที่ไกลๆกูถามหน่อยเหอะ ไม่ไกลเหรอกูถามจริงๆเหอะ เปลี่ยนคนจองได้ไหม
ได้ครับ
เปลี่ยนแบบเฮ้ยเอาโอเคเฮ้ยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเฮ้ยเอาตรงเนี้ยโอเคละมึงไปนู่นเลย
ได้ครับ
เออ ตลกใช่ไหมมึงก็ตลกมึงกูก็เชื่อว่ามึงก็มีคำถามเหมือนกูแหละว่าไปจองตรงนั้นทำไมอะถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องแบบ reset ทุกอย่างครับตอนนี้
<laughs> กูจะขอดูไอสัตว์สิ้นเดือนหน้าแล้วกันไอ้เหี้ย แต่งานเนี้ยยาวกูแนะนำนะไอ้บัง
ครับนะ
ถ้าเกิดสมมตินะมึงจะจูน mindset ใช่ป่ะ มึงก็ต้องทำให้เขารู้
ยังไงนะ
มึง มึงก็ต้องทำให้เขารู้ก็คือเหมือนแบบแผลมันแผลมันเจ็บแล้วใช่ป่ะช่วงเนี้ยพอมึงปลูกฝังไปเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมึงก็ต้องมาให้พวกมันตั้งตัวเว้ย ถ้าเป็นกูนะกูยื่นออควีน
เดี๋ยวก่อนนะ ออควีนมีหกสิบคนไม่ใช่เหรอ
ใช่ เขาเรียกว่าแผลที่ฉีกที่สุดไง
เออทำไมไม่ให้เจออยากให้ตีออควีนทำไม มี เหมือนผมได้ยินว่าวันสองวันที่เคยมีประเด็นกับออควีนได้ปะแต่ผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ใช่ อาถูกเป็นเรื่องคำพูดนี่แหละคำพูดนี่แหละ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ
ทำไมนะ
พอยหลักเลยอะถ้าเกิดว่ามันโดนผู้หญิงกระทืบอะ อีกเรื่องนึงนะภาพแม่งเป็นอีกเรื่องเลยนะเจ็บหนักกว่าโดนแก๊งอื่นกระทืบอีกนะ ภาพแม่งชัดเลยนะเว้ย
มาแล้ว
แต่ผมคิดอยู่เนี่ย แต่ผมดูกันมาสองอาทิตย์แล้วผู้หญิงในแก๊งผมจะมีทรงกับผู้ชายบางคนอีก ผมว่าจะทำแก๊งหญิงล้วนเรื่องไหมนะ
แล้วมึงจะแท็บไหนมึงลองอ่ะลองดัดเสียงดูสิ
ไม่ใช่มันก็ดัดไม่ได้หรอกนะมันดัดไปมันก็แบบนี้นายมันก็แบบคุมผู้หญิงล้วนไง
อ๋อ มึงได้ถามเขาไหมว่าเขาอยากอยู่ตรงนี้เพราะอะไร
ไม่ได้ถามเลยนะ
เออ ลองถามก็ได้นะลองถามเขาก็ได้นะ ลองถามเขาก็ได้นะเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะ มึงอยู่ตรงนี้เพราะอะไรวะ แต่มึงจะไม่ได้รับคำตอบโดยตรงหรอก
ก็ถูก
แล้วพอมึงไม่ได้รับคำตอบโดยตรงใช่ป่ะคำตอบที่มึงจะได้รับอีกทีก็ต่อเมื่อเขาสื่อการกระทำของเขาออกมาอย่างเช่นทุกวันนี้ที่มึงเห็น
เฮียโดมึงนี่มันบ้ากาม
เนี่ยแหละคือคำตอบ คำพูดพูดยังไงก็ได้การกระทำเท่านั้นแหละ
ใช่ครับ
เจอมาเยอะนี่ใช่ไหมล่ะพูดไปฟังอ่ะ
ใช่ครับ <laughs> น้ามีแบบ support แบบ แก๊งใหม่เลยเหรอไม่โหตอบอย่างไว
โน คือมึงมึงไม่ใช่แก๊งใหม่ แก๊งใหม่ในที่นี้คือเข้ามาจากศูนย์
ผมคือแก๊งใหม่นะ
no ไบโอนิกคือแก๊งใหม่
ผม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 เข้าใจที่เมโลเมโลจะสื่อว่าแก๊งใหม่ก็คือเริ่มมาไม่มีอะไรเลย
ถูก แต่ถ้าเกิดว่าสมมติมึงเป็นคนในเมืองที่มารวมตัวกันอะ แล้วอยากจะเฮ้ยได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม ไหนอะผลงาน ผลงานทุกวันนี้ที่กูได้คืออะไรรู้ป่ะจากพวกมึงเลยนะ
ครับ
เอ่อ X มีปัญหากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เมโลโกหกนะหรือเปล่า
เฮลโลมึงโกหกหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกค่ะคุณน้าอันนี้ก็คือเรารับสารมา กรองมาเรียบร้อยแล้ว
ไอแปนมึงให้กำลังใจพี่บังหน่อยสิ
สู้สู้พี่บัง สู้สู้จุกรู
กำลังจะดีขึ้นเยอะเลยครับ
เป็นไง
ดีไหมพี่บัง
แล้วถ้าเกิดว่าสมมุตินะ
ผมพร้อมตีเลย
ถ้าเกิดว่าวันเนี้ย ลูกกูอะ ให้พลังงานแสงอาทิตย์จากมึงเลยนะเพราะมันสังเคราะห์มาเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
มึงจะเข้าใจเอง ว่าแต่ครอบครัวเราทำไมต้องมีแต่คนหัวเถิกๆวะ
โง่เฮงดี
อ่าโอเคก็จริง
น่าจะหลังวันที่เจ็ดอะนะผมตีแน่นอน
ตีใครอ่ะ
สักแก๊งหนึ่งเลยแหละ
อืม
คิดไม่ไม่ไกอาก็ลูกี้ครับ
โอ้
โอ
อย่าอ้ย่าเพิ่งไปเจอของหนักเลย
ไม่ครับอยากเจอหนักๆเลยครับ
เจอหนักๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
เชี่ยถ้ามึงอยากเจอหนักๆแล้วมึงไม่บอกน้องชายตู้วะ
โหนะก็โหเปิด สร้างแก๊งสามวันแรกตีกับดูไว้ ให้ไทเดนก่อนเลย
อืม
ใช่ผมเจอไทเดนอีกก่อนนะ
เออก็นั่นสิแล้วมึงจะไปเจอเก้าอี้เนี่ยนะ
นั่นแหละนะผมอยากเจอ
อืม
มันมีคำพูดนี้ด้วยแบบมันมองโบอะ
อืม แต่ว่ามึงกูแนะนำคนที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าไปแล้วมึงคิดว่าไง
หมูปิ้งใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ก็รอดูเมื่อกี้หมูปิ้งก็บอกว่ารอให้โอกาสพวกมันอีกทีหนึ่ง ให้ปรับตัว
โอ้ให้ ให้โอกาสใคร
ไอ้พวกน้องๆในแก๊งอะ
อืม
เพราะว่าหมูปิ้งเขาบอกว่าเขาอยู่กับเด็กมาเยอะ
อือฮึ มาดูทิศทางหน่อยแล้วกันเว้ย
น้าต้องภูมิใจแค่นั้นแหละ
คือกูตอนเนี้ยคืออย่าเพิ่งไปถึงภูมิใจดีกว่า เรียกให้เห็นดีกว่าว่าวันไหนที่ไม่มี X report โดน report บ้าง อันนั้นแหละวันนั้นแหละคือวันภูมิใจของกูเฮ้ยวันนี้มาเปิดมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเหี้ยไม่มี X ว่ะอันนั้นเริ่มภูมิใจละ เอาแค่นั้นก่อนดีกว่าโอเคนะ
เมล เมโลเขาต้องการแบบมีเรื่องที่จะบอกนะหรือเปล่าแบบบางทีเมโลก็แบบเอออาจจะแบบมีขึ้นมาหรือเปล่านะ
โล
ไม่มีเมคค่ะคุณน้า อันนี้แบบว่าจากการที่ว่าได้รับข้อมูลมาเนี่ยได้มีการแบบว่ารับข้อมูลตรวจสอบสอบถาม มาเรียบร้อยในแต่ละข้อมูลที่แบบถูกส่งต่อมาถึงคุณน้า
ถูก
บางข้อมูลที่แบบไม่แน่ชัดอันนี้ก็แบบว่ายังไม่ได้แจ้งนะคะเนี่ย
โอ้โหยังมีเหรอครับ
บางเรื่องบางเรื่องมีรูปด้วยนะเออบางเรื่องมีรูปด้วยนะมีรูปถ่ายเก็บไปด้วยนะ ได้ระบุตัวตนได้ว่าใครเป็นคนพูด
โอ้โห
ฮัลโหลสวัสดีครับติดต่ออะไรครับเนี่ย
ฟังฟังครับ ฟังครับนะ
อ๋อฟังเหรอไอ้กวิน
ครับ
มึงรู้เนี่ยโหยยังจำไม่ถึงสองเดือนจะแตกอะเนี่ย
โอ้โหนะยังไม่แตกครับนะยัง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 อยู่ครับยังอยู่
หมูปิ้งเข้าแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดว่ารักกันจริงอะทุกคนต้องเปลี่ยนเป็นนามสกุล X เว้ย บาง X ดำ X
อันนี้เห็นด้วย
ใช่กวิน N แล้วก็คนอื่นเติม X X เข้าไปอีก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไอใจเย็นครับอันนั้นน่าจะไม่ใช่นะอันนั้นน่าจะไปไปโผล่อีกช่อง ทางหนึ่งนะครับนะ
X N X X
<laughs> อันนั้นน่าจะโผล่ช่องทางสีฟ้านะครับนะสีน้ำเงินนั่นนะ ตอนนี้ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนยังไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่รู้เลยว่า ทุกคนจะอยู่ครบไหม
ใช่ครับนะ
ยังไม่รู้จุดประสงค์มาเลย
แต่พวกพวกผมอยู่เฉยๆก็ชอบมีคนมาแหย่รูปูพวกผมเลยดิ
อืมแหย่รูปูพวกมึงจริงเหรอ
อันนี้พี่ชอบความที่รับแย่รูปูเนี่ย
กูเห็นมีแต่พวกมึงไปแหย่รูปูเขา
มันก็มีมันก็มีที่เด็กผมไปแหย่แต่มันก็มีบางคนที่มาแหย่รูปูเหมือนกัน
ไม่ใช่รูปูด้วย เขาอยากเขาอยากรู้ไงเขาอยากรู้ไง
แต่ปูฝั่งนี้ไม่หนีบนะครับนะตอนเนี้ย หนีบไม่ได้นะ
ใช่ครับตอนนี้เป็นปูนิ่มอยู่
เอายังไงก็ได้อะเอาให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วกันขอดูหน่อยแล้วกันวันที่เจ็ดอะเดี๋ยวค่อยๆคุยแล้วกัน
ได้ครับหลังวันที่เจ็ดเสร็จงานเดี๋ยวยื่นแก๊งแล้วก็ตี
มีคนครบเหรอไอ้โล มีกี่คนตอนนี้
ไก่ค่อยกองก็เดี๋ยวจะขาดนิด
เมโลบอกน้าไปครับ
ตอนนี้
อันนะครับ
สามสิบแปดเต็มสี่สิบค่ะ
เอ้าสามสิบแปดเอ้าเฮ้ยใครเข้ามาอ๋อ
เฮ้ย ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งดูสัดส่วนว่าหลังจากวันที่เจ็ด
เดี๋ยวรอติดครูดาวอีกครับ
อ่า
มีคนที่จะเข้าอีกวันที่แปด
อ๋อ
สองคนครับ
แต่จะแต่จะตีวันที่เจ็ดใช่ไหม
ไม่ครับหลังหลังหลังวันที่เจ็ดเสร็จงานวันที่เจ็ด
อ๋อ โอเคครับ
อ๋อเดี๋ยวคอยดู
สล็อตที่สี่สิบอันนี้นับไหมครับคนนี้
นับครับ
คอยดูนี่เมโลคอยดูนี่แล้วกัน
คณะ
โลกจริงอ่ะมันจะมาทันทีเว้ยโลกจริงมันจะแสดงให้เราเห็นเลยว่าถ้าเกิดว่าสมมติเกิดตีหนักๆแล้วอาวุธหายเนี่ยนี่คือโลกจริงจะได้รู้ไปเลยว่าเป็นไงใช่ไหมบัง
ใช่ครับ
เออขอให้โชคดีนะสำหรับวันนี้กูไปก่อนละพักดีกว่า
อยากของหายครับ
นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลดเหลือสาม คุณน้าคะลดเหลือสามสิบเจ็ดแล้วค่ะเมื่อกี้นี้เลย
เอาโอ้ย
อ้าว
แต่เพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วหนูเพิ่งพูดถึงสล็อตสี่สิบสล็อตสี่สิบออกไปแล้วเมื่อกี้นี้
อ๋อออกไปนานแล้วนี่
เปลี่ยนออกเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกครับ
อ๋อเปลี่ยนออกโอเคค่ะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วถ้าถ้าสมมติว่าออกแก๊งเดิมแล้วมันยังสามารถกลับเข้ามาแก๊งเดิมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับถ้าไม่โดนแบน
เหมือนเดิม
ไม่โดนแบนจากแก๊งเหรอครับโอ้มีใครก็แบนแล้ว
โดนแบนจากประเทศแล้วอันนั้นกลับไม่ได้แล้ว
โอเคครับ อ๋อก็คือห้ามย้ายแก๊งแต่แบบว่าออกไปได้แต่เข้ามาใหม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูก
วาโลดิครับ
เฮ้ยกวินมึง
ดีวีแข่งก็ต้องวอร์ม
จำไว้นะเว้ยจำไว้นะเว้ย นิสัยอะเราไม่จำเป็นต้องสนใจหรอกเว้ย ว่าใครจะดีหรือไม่ดีอะแต่มึงควรรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ นี่คือหลักเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันของสังคม เราไม่รู้หรอกว่าเราเฮี้ยหรือเปล่าแต่กูรู้อย่างเดียวอะ ว่ากูควรจะทำอะไรกูไม่ควรทำอะไรแค่นั้นพอมึงปลูกฝังน้องๆไปให้มันรู้เรื่องแค่เนี้ย เฮี้ยไม่เฮี้ยไม่ว่ากันแต่ไม่ต้องไปทำกับคนอื่น
ครับนะ ขอบคุณครับ
โชคดีเด้อโชคดีครับเอ้ยบังโชคดีน้อง
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ
เจอกันค่ะพี่
ไป
เมโลสวัสดีครับ
สู้ๆครับพี่
บาง
เจแปนสวัสดีครับ
บัง
พี่บางแต่วันนี้เมโลได้ข่าวมานะคะไอ้กินมันบอกว่าพี่บางจะคืนตำแหน่ง leader ให้มันแล้ว
โอ้ยยังยังยัง
อ้าวกวินโดนปลด leader ด้วยเหรอ
เจ เอ้าคุณเจแปนอย่าย้ำครับอย่าย้ำครับคุณเจ
เอา
มึงไป
แปน
โถกวิน
พูดอะไรนะมึงมาบอกเขาว่าจะนี่มึงใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้ทันเดอร์มันไปบอก
ถามถามทันเดอร์ได้เลยค่ะเมโลส่งข้อมูลทุกอย่างให้ทันเดอร์หมดแล้ว
ไอ้ทันเดอร์มันไปปั่นไอ้ทันเดอร์มันไปปั่นพี่บัง
มันเป็นคนโทรมาคุยกับเมโลเองค่ะทันเดอร์มันยังไม่ได้พูดเลยเลยก่อนหน้านี้
ไอ้ทันเดอร์ไปปั่นด้วยไอ้ทันเดอร์ไปปั่นด้วยพี่บัง
เอาเป็นอย่างนั้นก็จะได้
เอา
ได้แล้ว
โหแล้วก็เนี่ยไม่เลี้ยงลงไม่เลี้ยงลูก
ได้แล้ว
อันนี้อันนี้ใส่ไฟนะคุณเมโลใจเย็นนะครับ
ไม่ได้ใส่ค่ะพูดความจริงพูดความจริงทุกประการ